สวัสดีค่ะ เข้าสู่มาม๊ามิกิโกะอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยนะมันใกล้ปีใหม่นะคะ เราก็ต้องไปทำบุญ วันนี้เนี่ยมาม๊าตั้งใจว่าจะไปทำบุญที่วัดก็คือจะไปใส่ชุดไทยหรือว่าชุดไม่ใช่ไทยก็ดีนะคะ เพราะว่าไปทำบุญทั้งทีอยากจะใส่ชุดไทยที่ไม่ใช่ไทยจ๋า เพราะว่าหนึ่งเนี่ยจะอึดอัดสองเนี่ยใส่แล้วเนี่ยเสื้อผ้าก็ถ้าเป็นผ้าไหมก็จะยับค่ะ แล้วเราจะไปงานต่อก็ลำบากต้องกลับบ้าน มาม๊าก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ใส่ผ้าถุงไทยเนี่ยนะคะ แต่เสื้อเป็นบูติกธรรมดาที่เรามีอยู่ในตู้ เป็นเสื้อบูติกธรรมดาธรรมดาเป็นเสื้อแฟชั่นเนี่ยนะคะ แต่เราก็ใส่เข้ากับผ้าถุงไทยนะคะ สบายมากเลย อยู่ตั้งแต่เช้าเนี่ยจนเพลนะคะ จะไม่รู้สึกอึดอัด หลังจากเราเลี้ยงพระเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปช้อปปิ้ง หรือเราจะไปธุระที่ไหนก็ตามแต่เราเปลี่ยนแค่กางเกงตัวเดียว เสื้อตัวนี้ก็พาไปไปเที่ยวได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคืออยากจะแนะนำว่าเสื้อผ้าเราเนี่ยสำหรับ mix match ได้หลายหลายอย่างเราจะใส่เป็นทางการก็ได้ ใส่เป็นลำลองก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาม่าเนี่ยเลี้ยงพระเพลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วมาม่าก็จะไปทานอาหารที่ห้างนะคะ ก็แต่งชุดนี้ไปก็อาจจะสวยเกินไป มาม่าจะขอเปลี่ยนท่อนล่างนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นบูติกก็ยังใส่เหมือนเดิม ตามกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะเปลี่ยนค่ะ ค่ะ ก็นี่เป็นอีกลุคหนึ่งนะคะ ในเสื้อตัวเดียวกัน แต่เราเพียงแต่เปลี่ยนกางเกงนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยเราใส่ผ้าถุงกับเสื้อตัวนี้เพื่อไปถวายเพลพระใช่ไหมคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราถวายพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาเลี้ยงท้องตัวเองแล้วค่ะขอเปลี่ยนแค่กางเกงตัวเดียวนะคะ แต่เสื้อยังตัวเดิมอยู่ เราสามารถไปเดินห้างหรือว่าไปทานอาหารเนี่ยนะคะอย่างสบายเลย คือเสื้อตัวเนี้ยใส่ได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ คือกลางวันเราใส่ไปช้อปปิ้งเราก็สามารถใส่กางเกง แต่พอตกเย็นถ้าเราก็จะไปงานเนี่ยงานเลี้ยงเล็กๆกันนะคะ เราก็สามารถยังใส่เสื้อตัวนี้ใส่มุกยาวหรือว่าสร้อยเพชรยาวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระโปรงข้างล่างเป็นสเกิร์ตหรือเป็นทรงอะไรก็แล้วแต่แล้วกางเกงราตรีเราสามารถออกงานได้ เสื้อของมิกิโกะเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยใช้คุ้มค่ามากๆเลยมาม๊ารักมากเลยค่ะมิกิโกะนะคะนำพาให้เราไปดูเด่นสวยสดใสค่ะเราอย่าลืมนะคะกดติดตามมาม๊า Mikiko นะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ